เรามาดูเรื่องของการเมืองที่ไปเกี่ยวข้องกับขันสีแดงกันบ้าง
ครับ
ขันสีแดงที่มีข้อความเรื่องของอวยพรปีใหม่อวยพรสงกรานต์นี่แหละค่ะและถูกเจ้าหน้าที่จับกุมไปที่จังหวัดน่านเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่จับกุมผู้ที่ครอบครองขันสีแดงกว่า แปดพัน ใบ
ครับ
เรื่องนี้ทางตำรวจยืนยันนะคะว่าไม่ใช่เครื่องมือของรัฐบาลค่ะซึ่งวันนี้พลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชาโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติชี้แจงความคืบหน้าคดีที่ตำรวจสนธิทหารตรวจค้นพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ยึดขันน้ำสีแดงพลตำรวจเอกเดชณรงค์บอกว่าที่จังหวัดเชียงใหม่สถานีตำรวจภูธรแม่ปิงแจ้งข้อกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งหก แก่ผู้ที่ครอบครองขันสีแดงนี้แล้วก็ถ่ายภาพลง
ครับ
Facebook นะคะหลังจากตรวจพบแล้วมีเจตนาเข้าข่ายมีความผิดกฎหมายค่ะซึ่งใครผิดก็ว่าไปตามผิดหากสอบสวนพาดพิงถึงบุคคลอื่นก็จะดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาด้วย
ครับ ครับซึ่งถ้าไปดูบางช่วงบางตอนที่ให้สัมภาษณ์ก็คือกลุ่มที่มีความประสงค์สร้างนัยยะทางการเมือง อันนี้มองไปเรื่องการเมืองต้องย้อนกลับไปถามว่าต้องการอะไรเหมาะสมหรือไม่นะครับทางตำรวจก็ยืนยันว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้เป็นเครื่องมือของรัฐบาลแต่เป็นกลไกหนึ่งที่ทำงานแบบบูรณาการกันเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินไปได้ด้วยดีทุกวันนี้บ้านเมืองก็ต้องการความสงบเรียบร้อยนี่คือฝั่งของตำรวจนะครับ